นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาถึงแล้วนี่ บ้านน้อยในสวนของเราค่ะเพื่อนจ๋าสวยตลอดเลยแม่ก้อยจะบอกว่ามีคนมาจอดรถแล้วก็เข้ามาถามบ้านหลังนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าราคาเหมาะสมมากๆหลายท่านจะบอกว่าแม่ก้อยราคาแบบพอฟังอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนอีสานนะจะบอกว่าราคาพอฟังมากแล้วก็หลังเล็กกระทัดรัดนะคะก็เป็นบ้านไม้ไทยนะคะสไตล์ modern นะเพื่อนจ๋าต้องดูด้านข้างสไตล์ modern จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียกว่าอะไรคะเป็นบ้านแบบสไตล์ tiny นะคะแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆนี่สวยมาก โอ้บ้านสวนแม่ก้อยสวยมากแม่ก้อย นี่นี่ก็มุมตรงนี้มีไผ่ต้นไผ่รับด้วยทุกคน สวยจังเลย แล้วแม่ก้อยก็ต่อระบบ แอร์แวร์ระบบ ท่อน้ำห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนด้านหลังตรงนู้นนะคะ <laughs> สวยไหมคะทุกคน โอ้โหเพื่อนๆจ๋านี่ในสวนของเราต้นเล็กต้นน้อย มะขามเทศค่ะทุกคน มะขามเทศ แกะเลยมั่นค่ะต้นนี้การันตีเรากินหลายรอบแล้ว อ่านี่ดอกเพียบเลยอ่ะ โอ้เยอะเยอะ นี่มะขามเทศที่สวนเราค่ะทุกคนอือหือ อร่อยนะมะขามเทศสวนแม่ก้อยอ่ะอร่อยมาก อร่อยมัน <laughs> กินกับน้ำพริกก็ได้นะทุกคนกินเปล่าๆก็อร่อยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาเข้าสวนแต่เช้านะคะนี่แม่ก้อย ทำอะไรไปแล้วคะแม่ก้อยยกแปลงนะคะเป็นแปลงผักแล้วก็แปลงดอกไม้นะแล้วก็ติดสปริงเกอร์ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านหน้าของ เรียกว่าอะไรคะเป็นหัวสระพอดีค่ะทุกคน ติดสปริงเกอร์แล้วนะทุกคน น่ารักมากเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แม่ก้อยมาขุดนะคะ ยกแปลงดอกไม้ไว้ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ กว้างไหม <laughs> นี่ ยกแปลงไว้ตรงนี้น่าจะเป็นแปลงดอกไม้แล้วก็ถ้า เหลือๆเนาะเราก็จะปลูกผักด้วยค่ะตรงนี้เนาะเพื่อนๆ ว้าว สวัสดีตอนเช้าที่สดใสนะคะทุกคน พาเพื่อนๆมา เข้าสวนแต่เช้าเลย ติดไปวันไหนคะแม่ก้อยเราติดสปริงเกอร์ไปเมื่อวานนี่ค่ะทุกคน มาแล้ว นี่ นี่ตรงนี้ค่ะศาลาน้อยของเราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ โอ้อากาศดีมากๆเลยนี่ตรงนู้นบ้านน้อยของเราค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้มีสะพานด้วยนะนี่ที่น้องเขาแถมมาคู่กับบ้านนกดาวค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ แล้วก็บ้านศาลาน้อย เป็นศาลา ที่ใหญ่มากๆนะคะทุกคนนั่งได้เยอะนั่งได้สำหรับครอบครัวใหญ่ๆเลยรับประทานอาหารแล้วเราก็นี่ตรงนี้สวน <laughs> ดอกทานตะวันบานแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็ติดสปริงเกอร์ตรงนี้เหมือนกัน นี่ติดสปริงเกอร์แล้ว ต้นไม้เขาก็ได้รับน้ำสม่ำเสมอเพียงพอเนาะน้องก็งามมาก อืม นี่ค่ะ ว้าว สวยชื่นใจตลอดเลยทุกคน บรรยากาศเรียบง่าย ชมทุ่งนา นี่ ดูน้ำดูเขาไปค่ะทุกคนค่ะ นี่แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เราปลูกอะไรปลูกต้นกล้วยไปค่ะนี่เพื่อนๆนี่ ปลูกแล้วนะต้นกล้วยอะไรคะแม่ก้อยค่ะเป็นกล้วย กล้วยหอมทองค่ะทุกคนหวีใหญ่ๆลูกละแบบ สิบสี่สิบห้าบาทเลยค่ะนี่ แม่ก้อยได้มากี่ต้น สามสี่ได้มาสี่ต้นยายแบ่งมาให้นะนี่ค่ะทุกคนนี่ แม่ก้อยปลูกอะไรไปแล้วนี่แม่ก้อยปลูกตรงนี้เนาะเป็นกล้วยหอมทองค่ะเพื่อนจ๋า นี่คุณยายแบ่งมาให้ กล้วยหอมทองตรงนี้เราได้กี่ต้น สี่ต้นแล้วก็ได้อ้อยมาอ้อยควันแบบกินถ้าเป็นคันอ้อยได้อร่อยอร่อยเป็นอ้อยโบราณนะคะ ต้นใหญ่นะทุกคน <laughs> นี่ นี่แบ็คหลังแบ็คกาวหลังที่สวนเรามีต้นตาลด้วยทุกคน นี่ โอ้ กล้วยช่วงแรกที่ปลูกกล้วยอย่าขาดน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องจะลาเราไปนะ ช่วงแรกๆอย่าทิ้งน้ำอย่าขาดน้ำค่ะทุกคนค่ะ นี่ตรงนี้กระเทียม กระเทียมของเราโตแล้วทุกคน นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาถึงแล้วนี่ บ้านน้อยในสวนของเราค่ะเพื่อนจ๋าสวยตลอดเลยแม่ก็จะบอกว่ามีคนมาจอดรถแล้วก็เข้ามาถามบ้านหลังนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าราคาเหมาะสมมากๆหลายท่านจะบอกว่าแม่ก้อยราคาแบบพอฟังอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นคนอีสานนะจะบอกว่าราคาพอฟังมากแล้วก็หลังเล็กกระทัดรัดนะคะก็เป็นบ้านไม้ไทยนะคะสไตล์ modern นะเพื่อนจ๋าต้องดูด้านข้างสไตล์ modern จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะเขาจะเรียกว่าอะไรคะเป็นบ้านแบบสไตล์ tiny นะคะแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆนี่สวยมาก โอ้บ้านสวนแม่ก้อยสวยมากทุกคน นี่นี่ก็มุมตรงนี้มีไผ่ต้นไผ่รับด้วยทุกคน สวยจังเลย แล้วแม่ก้อยก็ต่อระบบ แอร์แวร์ระบบ ท่อน้ำห้องน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนด้านหลังตรงนู้นนะคะ <laughs> สวยไหมคะทุกคน นี่สวยมากๆสวยตลอดค่ะทุกคนค่ะ อึ๊บ <laughs> นี่สวยจริงๆยิ่งดูยิ่งสวยค่ะ เรือนไม้หลังนี้สวยมากทุกคน นี่ด้านข้างของแม่ก้อย มีอีกโอ้มีอีกหลายบ่อเลยเนี่ยมุมนี้มุมนี้เรามีอีกหลายบ่อ นี่ สวยสวย นี่บ้านสวน บ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะทุกคน ใครผ่านมาเดี๋ยวสวนแม่ก้อยก็มาแวะถามหาถามคุยได้นะคะ นี่สวยตลอด นี่ตรงนี้เราก็ต่อน้ำลงสปริงเกอร์ไปด้านล่างค่ะทุกคน มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาเก็บบรรยากาศ บ้านสวนแสนสวย แหมใครไปใครมาเป็นต้องจอดค่ะหลังนี้ ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะบ้านสวนหลังน้อยนะคะในสวนของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอนะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคนสวยไหมคะทุกคน